ห้องส้มนะครับ เร็วๆนี้
ใช่ ไม่ใช่
เอ้าก็มีเวลา1 นาทีใช่ไหม
ไม่ใช่มันมี
เอาก็ผมบอกว่าเร็วๆนี้ไง
ให้อ่านเมนค่ะ
โหตอนนี้แบบ อ่านไม่ได้เลย ไม่ใช่คอมเมนต์เยอะนะแต่ไม่มีคอมเมนต์ให้อ่านเลย สวัสดีครับก็เอาไว้เจอกันนะครับกับการไลฟ์
ไม่
ห้องส้ม
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้เหนื่อยมากครับก็
เปิดกล้องวันแรก
ใช่ ตั้งแต่ตี 5นะครับออนโล ก็รู้สึกว่า เป็นวันแรกที่สนุกมากครับก็ได้เจอพี่ๆหลายคนที่มาทำงานร่วมกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจนถึงตอนนี้ก็ มีแต่คนที่แบบยังดูแบบ energy เต็มกันหมดเลยยัง
ไม่แต่เธอเพิ่งมา
ก็เอาเป็นว่าฝากด้วยนะครับกดรักรุ่นพี่
ทิ้งท้ายชูมาปีปาปูดิ
ฝากกดรักรุ่นพี่ด้วยนะครับกับทาง VTV นะครับแล้วก็ เจอกันในเร็วๆนี้นะครับกับห้องส้มนะครับที่ทุกคนใฝ่ฝันหานะครับแล้วก็ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าทุกคนใน ENofLove เนี่ยคิดถึงทุกคนหมดครับแล้วก็เอาไว้เจอกันในเร็วๆนี้ครับชูปะปิมูยังยอง